สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผม TX บอลบอลวันนี้มีข่าวอัปเดต patch ใหม่ ALPHA TEST 0.56 ที่จะเข้าเดือนพฤศจิกายนนะครับ มีของใหม่เข้ามาเพียบเลยมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะฮะ ตามฉบับบอลบอล intro มา โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผมบอลบอลโอ้โห เรือที่น้องๆรอคอยเป็นเรือทองนะฮะที่จะเข้ามาใหม่ใน patch นี้ 30,000 ทองนั่นเองสำหรับเจ้า USS Massachusetts นะครับ BB 1012 นะครับเป็นเวอร์ชั่นของ NATO นะจริงๆก็คือเป็น NATO เนี่ยร่วมมือกับองค์กรเขาเนี่ยนะครับในการผลิตนะครับ battleship นี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จในปีไหนแต่คร่าวๆเขาลงไว้ก็คือ 2051 นั่นเองอย่างที่เห็นกันนะครับสำหรับ Massachusetts เนี่ยจะมีจรวด3 burst 1 ปุ่มกดแล้วก็ตอร์ปิโด2 burst 1 ปุ่มกดนะฮะปืน2กระบอกแล้วก็ RBU ตัวใหม่นะของอเมริกา B100 นะครับ autocannon 3 กระบอกการป้องกันทางอากาศด้วย Excalibur นะครับเป็น Excalibur Laser ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นั่นเองครับ 30,000 ทองใครจะไปตามเชิญเลยฮะของดีของเด็ดมาแล้วไปกันต่อฮะลำที่ 2 ที่น้องๆอยากจะได้นักได้หนาว่าเรือบรรทุกเครื่องบินยกพลขึ้นบกหรือว่าเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ของอเมริกาเมื่อไหร่จะเข้ากับพี่ตอนนี้ USS อเมริกาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ USS อเมริการาคาของมันก็คือ 28 ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับมีเครื่องบินจู่โจมให้ 1 ลำโดรน 2 สล็อตเฮลิคอปเตอร์ 1 ปุ่มกด 2 ลำแล้วก็ RBU 2 กระบอกนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าปืนยิงระเบิด2ป้อมนะครับ autocannon นะครับ3ป้อมและ AA 3 ป้อม 2 ชุดก็จะรวมเป็นทั้งหมด 6 ป้อมนะครับเป็นเรือที่เอาใจอเมริกามากรอบนี้ชอบมากเลย 28 ล้านอย่าลืมไปจำกันนะครับไปครับต่อมาเป็นเรือใน tier 2 มาใหม่อีก 1 ลำครับเป็น USS Kidd DDG 993 แต่ก่อนมันอยู่ใน tier 3 แต่ไงโดนลดขั้นเหลือ tier 2 ก็ไม่รู้ครับเพราะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สายฟรีก็ไปตามได้เลยสำหรับลำนี้นะส่วนราคาให้มาไม่น่าเกลียด 2,600,000 ดอลลาร์นะครับอาวุธที่ให้มารู้สึกตอนแรกจะให้จรวดมา2 burst นะฮะแต่ตอนนี้ถูก nerf เหลือ burst เดียวแล้วนะครับแล้วก็ปืนใหญ่2กระบอกนะครับตอร์ปิโด1ชุดแล้วก็ missile ป้องกัน AA Air Defense ใหม่นะครับ MK26 ยิงได้ระยะไกลมากเหมือนกับ OSA เลยนะครับแล้วก็ให้ AA แยกมาอีก2กระบอกครับโอ้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเท่ากับว่าเรือลำนี้มี AA 4 ป้อมนะครับพี่น้องครับโอเคแล้วก็เฮลิคอปเตอร์1เฟี้ยวฟ้าวนะลำนี้ถ้าใครจะซื้อก็ไปตามได้เลยสำหรับเด็กใหม่พี่แนะนำอีก1ลำนะฮะป้องกันตัวเองดีมาก และก็เรือหาปลามาใหม่ HMS 10 P224 tier 1นะครับอาวุธที่ให้เป็นจรวด2 burst 1 ปุ่มกด autocannon 1เฮลิคอปเตอร์ 1 ก็พอได้อยู่แหละลำนี้เอาไว้เล่นขำๆครับสำหรับเจ้าเทนค่าตัวแค่ 240,000 เท่านั้นเอง ใครอยากได้เรือน่ารักก็ไปซื้อเก็บไว้เป็นคอลเลกชันได้เลยนะครับ ต่อมาเจ้า S41 Tiger Type 148 นะครับลำนี้ราคาแค่ 175,000 ดอลลาร์ เก็บไว้หาปลาต่อนะลำนี้อีกลำหนึ่งอยู่ tier 1ฮะ ต่อมาก็ยังไม่ได้เข้ามาให้ทดสอบสำหรับนี้มีแค่รูปสำหรับเจ้าโดรน MQ20 tier 3 โดรน Battle Pass ที่ต้องเติมเงินนั่นเอง เป็นจรวดกำมะถัน 1 สล็อตนะฮะ แล้วก็ Low Visibility Missile MSGM Nemesis 1 ชุด และ X51 1 ชุด GBU Bomb นะ อีก 1 ชุด มาดูกันว่ามันโหดแค่ไหนต้องรอของเข้ากันนะฮะ แต่ตอนนี้ของยังไม่เข้ามาอดให้น้องๆดูเลย เอารูปไปดูก่อน ดูรูปกันต่อครับสำหรับเรือ Battle Pass Level 40 ที่จะเข้ามานะ ก็คือเจ้า FFG Source Ship Battleship Level 40 ของที่ให้มาอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์หรืออาวุธที่ให้มาเนี่ยของเรือลำนี้ก็คือจรวด2 burst แยกปุ่มกด แล้วก็เป็นปืนนะฮะที่สามารถยิงเครื่องบินได้นะครับล็อกอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตอร์ปิโดแยกปุ่มกดอีก 2 ชุดนะฮะแล้วก็ rocket launcher นะฮะล็อกอีก 1 ชุดเฮลิคอปเตอร์ 1 ซึ่งอาวุธเราเดี๋ยวรอดูตัวจริงกันอีกทีนึงผมยังไม่ขอพูดแล้วกัน ก็อันนี้เป็นเรือเลเวล40 นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเพิ่ม skin ไฟนะฮะ Infernal โคตรเฟี้ยว เป็น skin นรกที่จะเข้ามาพร้อมฮาโลวีนนั่นเองนะฮะ ของเรือ 2145 นะ ก็เท่ฮะ 14,000 ทองค่ะนอนๆคนมีเงินเขาซื้อกันอุ้ยทองจะหมดแล้ว มาดูเรื่องอาวุธกันบ้างครับ อาวุธก็จะมีเจ้า Excalibur Tier 3 Laser นะฮะ ที่เข้ามาเป็นทองนะครับ 2,500 ทองนั่นเอง ต่อมาเป็น MK26 ครับราคา 90,000 ดอลลาร์ ปืนยิง rocket ปืนยิงจรวดของตุรกีนะฮะ tier 3 ที่จะเข้ามาแต่ยังไม่เห็นของนะฮะ แล้วก็จะเป็น Air Defense 2230 นะครับ ของจีนนะ 20 บาเรล อันนี้ยังไม่เห็นของดูของเดิมไปก่อนนะฮะ ต่อมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ KA27 ปืนกลถูกเปลี่ยนเป็นขีปนาวุธแทนนะครับ ก็โอเค เพราะในเรื่องจริงไม่มีปืนกลนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็แก้ bug ในโหมด squad ใหม่ให้จับคู่ได้ดีขึ้นครับ interface เครื่องบินปรับปรุงใหม่เพิ่มเส้นขอบฟ้าอะไรของเขาเนี่ยแหละนะ <laughs> interface ในเรื่องของเครื่องบินด้วยนะโคตรเฟี้ยวเลย แล้วก็มุมมองบนเรือบรรทุกเครื่องบินถูกเปลี่ยนไปนะครับ ดีมากเลยโคตรโคตรดีเลย ดูแล้วเล่นแบบเต็มตาเต็มจอดี แล้วก็เพิ่มไฟจอดสำหรับ Apache แล้วก็ MQ20 ใหม่ เพิ่มฟองอากาศให้ตอร์ปิโดใหม่นะฮะ และก็อัปเดตผิวน้ำใหม่อีกแล้ว อันนี้คือในเรื่องกราฟิกนะฮะ แล้วประสิทธิภาพเพิ่มเอฟเฟกต์การยิงให้สวยขึ้น ลื่นขึ้นนะฮะไม่ lag น่าจะเป็นเพราะ yamato แน่ ๆ เลย พูดถึงเรื่องแก้ bug บ้างนะครับ แก้ไข bug เครื่องบินมีมากกว่า 3 ลำ แก้ไขประเภทเรือของ 2145 ในแผนที่ แก้ไขไซโลที่ปล่อยจรวดของยูเรียโดโกลูเกียใหม่นะฮะ ให้สวยขึ้น ให้เปิดขึ้น แก้ไขบั๊ก AA ของ 004 แก้ไขบั๊กล็อกอินด้วย Facebook แก้ไขเรื่องการแปล แก้ไขเสียงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แก้ไขส่วนจดหมายใหม่ ก็จบกันไปสำหรับวันนี้นะฮะ โอ้โห 6 นาทีอันมีค่าของเรา เราก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ข่าวสารนะครับที่เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าได้เรือมาแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งว่า Battle Pass Level 40 ดีไหม โดน MQ 20 ดีไหม แล้วก็ปืนจีนใหม่ดีไหม แล้วก็ของตุรกีดีไหมฮะ โอเค วันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้โชคดีทุกคนเจอปืน มีอะไรเพิ่มเติมเมนได้คอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ อาจจะตอบช้าหน่อยนะ ไปแล้ว เป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ